น้องอันนานะคะสามสิบแปด เก้า หก เซตศูนย์ตอบค่ะ
ห้าสาม
ถูกต้องค่ะ เขียนคำตอบลงไปเลย สี่สิบหก ใส่ตรงไหน อ่า ใช่ค่ะ
สี่
เก้า ลดเจ็ด ลดเจ็ดไม่พอมองไปทางซ้ายหักสิบออกก่อน ใช่ ใช่ค่ะ ดันมา แล้วอย่าลืมใส่เพื่อน เพื่อนของเจ็ดคือ
สาม
ใช่ เซตศูนย์ตอบ
สี่แปด
ถูกต้องค่ะ สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
เจ็ด สอง
สอง
เซตศูนย์ตอบ
หนึ่ง ห้าหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ